สวัสดีครับนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ ขอสวัสดีนะครับผมสำหรับเพื่อนๆ พี่ๆนะครับผมสมาชิกทุกทุกท่านนะครับผมที่กำลังติดตามรับชม การรีวิวสินค้า นะครับประเภทของ Power Amp นะครับผ่านทางช่อง YouTube ลูกอีสานพันข้าวเหนียวจากอำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ วันนี้นะครับผมมีสินค้านะครับเข้าใหม่หนึ่งตัว นะครับผมเป็นสินค้าประเภทของ Power Amp นะครับมือสองจากค่าย K-TECH นะครับเป็นรุ่น พี เอ ห้าร้อย นะครับตัวนี้สวยๆนะครับเดิมๆนะครับจากบริษัท นะครับขอบคุณทุกการติดตามทุกช่องทางด้วยนะครับแล้วก็ ขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่อุดหนุนสินค้านะครับไม่ว่าจะเป็นท่านที่ สั่งแบบเก็บปลายทางนะครับหรือว่าจะเป็นรับเองนะครับผมขอบคุณทุกการอุดหนุนทุกช่องทางด้วยนะครับฝากเข้าไปกดติดตามทางเพจด้วยนะครับผมคมซาวซื้อขายเครื่องเสียงกลางแจ้ง นะครับเราก็ยังรับเหมือนเดิมนะครับสำหรับสมาชิกท่านใดที่ เลิกกิจการเกี่ยวกับเครื่องเสียง นะครับมีความประสงค์ที่จะขายยกชุดหรือว่า ขายแยกชิ้นนะครับส่งรายละเอียดเพิ่มเติมส่งรูปภาพมาทางไลน์ นะครับแอดไลน์ก็เข้าไปค้นหาด้วยเบอร์โทรนะครับแล้วก็ใส่เบอร์โทรเข้าไป ศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า หก สี่ แปด เจ็ด หก นะครับแล้วก็ส่งในส่วนของรายละเอียดแล้วก็ราคาเพิ่มเติม กันเข้ามาได้เลยนะครับ วันนี้ครับผมเป็นสินค้าเข้าใหม่นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแบรนด์นะครับที่ ขายดีเหมือนกันนะครับมือสองก็นะครับไม่ค่อยจะเยอะสักเท่าไหร่นะครับรุ่นนี้เป็นรุ่น พี เอ ห้าร้อย นะครับ Power Amp จากค่าย K-TECH นะครับก็หลายคนก็อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับ รุ่นนี้นะครับตัวนี้สามารถขับสิบห้านิ้วนะครับผมโครงปั๊มโครงหล่อได้นะครับใช้แน่นละสองดอก นะครับเล่นกันแบบอิ่มๆยาวๆนะครับผมเป็นคลาส เอ บี นะครับผมเป็นภาคจ่ายไฟแบบ switching นะครับน้ำหนักเบา นะครับผมตัวเครื่องขนาดแค่ หนึ่ง ยู นะครับเดี๋ยวผมพาชมใกล้ๆแล้วกันเนาะนะครับการใช้งานจริงนะครับแนะนำแค่สิบห้านิ้วข้างละสองดอก นะครับพอนะครับผม นี่เลยครับผมภาคจ่ายไฟแน่นๆนะครับตัวนี้ อ่านะครับภาคจ่ายไฟแน่นๆเลย แบบนี้นะครับสวยๆแบบนี้นะครับผมใครที่กำลังมองหา Power Amp นะครับไว้ใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นฟังในบ้าน นะครับหรือว่าจะเป็นรับดนตรีเล็กๆนะครับผมอิเล็กโทน นะครับหรือว่าเล่นสดก็ได้นะครับแต่ต้อง ใช้งานให้เหมาะกับ ตัวเครื่องนะครับผมไม่ใช้งานที่เกินกำลังวัตต์เครื่องเกินไปนะครับผมใช้งานได้หมดนะครับ ประมาณนี้นะครับผมวาง อะไรต่างๆสวยงามมากนะครับผมอะไรคัดเกรดอย่างดีนะครับเดี๋ยวผมพาชมด้านหลังแล้วกันเนาะนะครับ ตัวนี้สวยมากเลยนะครับ อ่าโอเคนะครับพัดลมระบายอากาศด้านหลังนะครับผมสามตัวด้วยกันนะครับ อ่านี่เลยครับเล็กๆแต่แรงนะครับพัดลม <laughs> นะครับในส่วนของโหมดของอ่าสเตอริโอ mono นะครับผมมาทำทำมาเป็นสวิตช์แบบนี้นะครับกดลงจะเป็น mono นะครับถ้าปล่อยขึ้นก็จะเป็นสเตอริโอนะครับแจ็คสายสัญญาณนะครับผมมีสองระบบด้วยกันนะครับมีระบบแบบ แจ็ค เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับสามขาแบบนี้นะครับแล้วก็มีแบบแจ็ค phone นะครับที่เราเคยเห็นกันทั่วไปนะครับสะดวกแจ็คไหนก็ใช้แจ็คนั้นได้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของแจ็คสายสัญญาณนะครับแจ็คสายสัญญาณลำโพงนะครับรุ่นนี้ก็ออกแบบมาดีนะครับมีแบบ speakon ด้วยนะครับแล้วก็มีแบบแจ็คดำแดงนะครับผมออกมาด้วยนะครับปลั๊กไฟแบบแยกนะครับปลั๊กไฟแบบแยก นะครับก็สะดวกสบายในการเก็บเหมือนกันนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับผมเป็นรุ่น พี เอ ห้าร้อยนะครับผมก็น่าจะอยู่ที่ประมาณห้าร้อยวัตต์นะครับข้างข้างละห้าร้อยวัตต์นะครับที่สี่โอห์มนะครับประมาณนี้นะครับผิดถูกยังไงก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับอ่าหรือว่าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมก็นะครับฝากนะครับอ่าแจ้งสมาชิกเราด้วยแล้วกันนะครับเผื่อเป็นอ่าแนวทางนะครับในการตัดสินใจนะครับก่อนที่จะซื้อสินค้าเนาะนะครับอยากให้สมาชิกเราได้อ่าสินค้าดีๆไปใช้กันนะครับผมงานดีแน่นอนครับผมค่ายนี้นะครับการจัดวางระบบระเบียบสายไฟต่างๆนะครับเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับผมอะไรต่างๆก็นะครับเกรดดีมากเลย นะครับนี่นะครับให้ชมกันใกล้ๆเนาะกล้องอาจจะไม่โฟกัสต้องขออภัยด้วยเด้อ นะครับ อ่านะครับสวยๆนะครับผมอ่ะนะครับทีนี้ก็จะมาทดสอบนะครับในส่วนของ อ่าเรื่อง เสียงนะครับเรื่องความปกตินะครับเซตที่จะลองก็จะเป็น อ่าสิบ พี เอส สิบห้า นิ้วนะครับผมนะครับ พี เอส สิบห้า นิ้วนะครับข้างละสองดอกนะครับอ่า เอ้ยไม่ใช่ครับผมข้างละดอกนะครับขออภัยด้วยนะครับเป็นข้างละดอกนะครับซ้ายขวานะครับเราลองในโหมดสเตอริโอนะครับให้กับสมาชิกเรานะครับผมได้อ่า รับชมกันนะครับ โอเคนะครับทีนี้ก็เปิดเครื่องได้เลยนะครับ ปั๊บ อ่า โอเคครับผมสัญญาณไฟ protect นะครับผมทำงานปกตินะครับอ่าแต่สัญญาณไฟตัดไปเรียบร้อยนะครับ power amp พร้อมใช้งานนะครับตรวจเช็คสายลำโพงตรวจเช็คสายสัญญาณให้เรียบร้อยนะครับผมก่อนเปิดเครื่องทุกครั้งเด้อ นะครับผมจะพูดอย่างนี้นะครับตลอดตลอดนะครับอ่าเพราะว่าอ่าเป็นการป้องกันความมักง่ายด้วยนะครับในการใช้งานบางทีเสียบ speakon รีบๆนะครับผมอาจจะเสียบผิดนะครับกับทงกับทางกันได้นะครับมีเหมือนกันนะครับอ่ะโอเคนะครับ แรกๆเลยนะครับก็คือ ตัวนี้นะครับเสียงเงียบมากนะครับใครที่อยากจะได้ไปฟังในบ้านก็เหมาะเหมือนกันนะครับหรือว่าจะเป็นงานห้องประชุมนะครับอ่าก็เหมาะดีนะครับเพราะว่าพัดลมนี่ดังไม่แรง นะครับพัดลมดังไม่แรงเนาะนะครับไม่ค่อยมีเสียงรบกวนเท่าไหร่นะครับพัดลมภาค switching นะครับผมหนึ่งตัวนะครับระบายความร้อน อ่านะครับอ่ะโอเคครับทดสอบกันเลยนะครับ ขอ ขนซาวแป๊บหนึ่งนะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับอ่าเพราะว่า บ้านก็ติดถนนนะครับผมมีรถสัญจรไปมานะครับอ่ะทดสอบครับช่องนี้นะครับ เดี๋ยวนะครับ อ่ะนะครับผมทดสอบนะครับชั้นที่หนึ่งนะครับ ไฟซิงเกิลนะครับอาจจะอยู่ไกลนิดนึงนะครับผมแต่ขึ้นปกตินะครับนะไฟซิงเกิลสีน้ำเงินนะครับ อ่าลองช่องที่สองต่อเลยครับ ไฟซิงเกิลช่องที่สองครับก็ขึ้นปกติดีนะครับ อ่าโอเคนะครับผมทั้งสอง channel นะครับผมทำงานปกติดีนะครับผมไฟซิงเกิลนะครับทั้งสองช่องก็นะครับขึ้นปกตินะครับในส่วนของตัวเครื่องนะครับผมเงียบดีไม่มีเสียงกี้เสียงฮัมเสียงรบกวนนะครับก็ข้อมูลคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับส่วนข้อมูลไหนนะครับผมที่สำหรับสมาชิกเรามีเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Power Amp ตัวนี้นะครับที่ใครใช้อยู่ นะครับผมก็ฝากแจ้งสมาชิกด้วยแล้วกันเนาะนะครับผมก็นะครับส่วนราคานะครับผมตัวนี้นะครับขายให้ในราคา สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ Power Amp สวยๆนะครับไส้ในแน่นๆแบบนี้นะครับผมใครที่ชื่นชอบในส่วนของ Power Amp ที่มีน้ำหนักเบานะครับเคลื่อนย้ายสะดวกนะครับงานสัมมนางานห้องประชุมนะครับหรือว่าจะเป็นรับงานคาราโอเกะนะครับขับกลางขับแหลมนะครับตัวนี้เล่นได้นะครับส่วนเรื่องน้ำเสียงนี่มาตรฐานดีแน่นอนนะครับระบบต่างๆอะไรต่างๆครับผมคลัดเกตอย่างดีนะครับอ่ะนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับผมที่นะครับเข้ามารับชมนะครับการรีวิวสินค้ามือสองจากทางร้านนะครับฝากกดติดตามฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเราจะพยายามนะครับผมอัปเดตสินค้าใหม่ๆนะครับในแต่ละวันนะครับให้กับสมาชิกเราได้เข้ามาเลือกซื้อเลือกชมกันนะครับ ย้ำกันก่อนนะครับสำหรับสมาชิกท่านใดที่นะครับอยากจะได้สินค้านะครับผมต้อง แจ้งล่วงหน้านะครับผมก่อนเข้ามาเด้อนะครับเพราะว่าทางเรานี่ไม่ใช่ร้านใหญ่นะครับผมเป็นแค่ บ้านเครื่องเสียงเล็กๆนะครับผมซื้อเข้ามาทีละตัวสองตัวนะครับผมแล้วก็จำหน่ายออกไปนะครับในราคาที่ย่อมเยานะครับผมตอนนี้ยังทุนไม่เยอะนะครับก็ทำแค่นี้ไปก่อนเนาะนะครับส่วนตู้เบสนะครับผมตู้เบสพร้อมดอกนะครับเป็นสูตรของ ทาง ปักธงชัยนะครับตัวนี้เป็นตัวแท้นะครับนี่ครับผมได้เก็บสีนะครับให้นะครับสองใบนะครับอีกสี่ใบหนึ่งยังไม่อีกสองใบหนึ่งยังไม่เก็บสีนะครับผมเป็นดอกคาเนะนะครับเป็นดอกคาเนะอินทนนท์นะครับโครงหล่อเลยนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้ครับผมลดราคานะครับสี่ใบนะครับผมจัดไปในใบใบละนะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับราคานี้รับเองนะครับคุ้มมากครับผมเฉพาะดอกนี้ก็คุ้มแล้วนะครับ เฉพาะดอกนี้ก็คุ้มแล้วนะครับมีทั้งหมดสี่ใบด้วยกันนะครับผมใบละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับผมฝากไว้ท้ายๆคลิปสักตัวแล้วกันเนาะนะครับ <laughs> อ่ะนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับจะเจอกันใหม่นะครับผมในคลิปวิดีโอคลิปหน้านะครับจะเป็นในส่วนของสินค้าตัวไหนนั้นนะครับผมฝากกดติดตามมาด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้จากลากันไปครับผมสวัสดีครับ